จิรวุฒิจันทร์เกษมนะครับ ชื่อเล่นบาสครับ ก็เป็นนักวิจัยที่สถาบันนวัตกรรม ปตท.เนี่ยฮะ อยู่มา สิบสี่ ปีแล้วครับ ก็ปกติก็จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกวัสดุต่างๆ จริงๆ ถ้าพูดถึงแบรนด์ moRE ครับ จริงๆ moRE มันมีที่มา มันมาจากคำสองคำครับ คำแรกคือ เอ็ม โอ มันมาจาก Mocha ที่แปลว่ากาแฟ แล้วก็ อาร์ อี มันมาจากคำว่า reuse หรือ recycle ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว เราเริ่มต้นจากการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมโรงคั่วกาแฟอเมซอนครับ แล้วเขามีปัญหาอย่างหนึ่งเลย ว่ากาแฟของอเมซอนนะครับ เราก็ทราบกันดีว่าขายค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มันเกิดกระบวนการคั่วกาแฟครับ มันจะมีเศษที่เป็น waste ตัวหนึ่งครับ เขาจะเรียกว่ามันเป็นเยื่อกาแฟหรือ coffee chaff ครับ แล้วเดิมเนี่ยเขาต้องจ้างกำจัด ซึ่งตัวเนี้ยมันมีปริมาณค่อนข้างเยอะครับ ต่อปีเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณไม่น้อยกว่า สิบเจ็ด ตันต่อปี อย่างที่ทราบกันดีมันก็จะเป็นเหมือนพวกใบไม้พวกอะไรที่เป็นวัสดุธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนั้นเราก็เริ่มจากการที่เราไปผสมกับพวกพลาสติกชีวภาพ เพราะเราคิดว่าพอเราใช้งานเสร็จนะครับ พอไปฝังมันก็น่าจะย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ แต่ปรากฏว่าพอเรา launch นั้นออกไป สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือราคาครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยไปผสมตัวพลาสติกชนิดใหม่ ที่เป็นพวกพลาสติกทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ครับ อย่างน้อยถ้าเราพยายามที่จะลดปริมาณการใช้งานได้ มันก็คงจะดี มันก็เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ มันก็ทำได้แล้วก็ใช้ได้ มันก็เห็นภาพที่มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่าจะไม่พอนะ มันก็เลยเป็นที่มาที่มันเป็น generation ที่สาม ว่าเราก็เลยเอาพวกรีไซเคิลมาผสมกับเยื่อกาแฟ พัฒนาออกมาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ จุดเริ่มต้นมันเลยจากงานวิจัยพวกนี้ มันก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้างั้นอะเราพยายามจะผลักดันให้มันออกมาเป็นแบรนด์ดีกว่า เพื่อที่จะให้แบรนด์ตัวนี้เป็นตัวที่สื่อสารออกไปครับ ในนามของสถาบันนวัตกรรม ในนามของปตท.ว่าเราพยายามจะผลักดันนะ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันลดขยะที่เราพยายามกันสร้างกันอยู่ทุกวันนะครับ อันนั้นคือเป็นที่มาของตัวแบรนด์ moRE ครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากตัวพลาสติกชีวภาพบวกกับกาแฟ ตัวนี้เราก็ตั้งชื่อเพื่อให้มันมีตัวแทนของการเล่าเรื่องง่ายๆว่าเป็น BioCoff ครับ ก็มาจาก Bioplastic บวกกับ Coffee Chaff พอเป็น generation ที่สองที่เราใช้พลาสติกทั่วไปครับ เราก็เรียกว่า Plascoff พอหลังจากที่เราทำเป็นเม็ดพลาสติกมาแล้วครับ ที่ที่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังมันมีสามกลุ่มใช่ไหมฮะ เราพยายามเน้นในกลุ่มที่เป็นรีไซเคิลมากที่สุด เพราะเรารู้สึกว่ามันมีการเอา waste กลับมาใช้เยอะที่สุดแล้ว เราก็เริ่มจากการทำเป็นเราทำเป็นชีทนะครับ ก็จะไม่ใหญ่มากแต่มันใหญ่พอที่จะทำไปเป็นที่นั่งเก้าอี้หรือพนักพิงสำหรับเก้าอี้ เราก็เลยลอง explore ต่อ เราก็ลองผิดลองถูกครับ ไปทำเป็นแท่งบ้าง ไปทำเป็นเส้นบ้าง พอมาทำเป็นเส้นปรากฏว่ามันมี character เฉพาะนิดหนึ่งฮะ มันจะมีความนุ่มที่ต่างกับหวายเทียมในท้องตลาด แล้วมันจะมีกลิ่นกาแฟแบบอ่อนๆ ตอนนี้ภาพของประเทศไทยหรือภาพของโลกครับเรามีการ concern เกี่ยวกับพวก sustainable ความยั่งยืนเกี่ยวกับ circular ที่พยายามจะนำพวก waste หรือวัสดุหรือที่เป็นของเสียครับเอากลับมาใช้ พอเรากลับมาดูเอ๊ะเยื่อกาแฟเป็นของใครล่ะเป็นของ Amazon เป็นของโรงคั่วถ้าเป็น Amazon แล้วเขาได้ใช้ประโยชน์มันก็น่าจะทำให้ ภาพของการที่เขาเอา waste กลับมาใช้มันดูน่าสนใจนะมันก็เลยเป็นที่มาเราก็ตั้งเป้าว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองดูว่าในร้านมีใช้อะไรบ้าง เราก็เลยเอ๊ะเล็งเห็นเฟอร์นิเจอร์เป็นตัวหนึ่งที่มีการใช้และอย่างที่ทราบกันดีครับพอเป็นแฟรนไชส์เขาก็จะมีการ renovate ตามเวลาเราก็ไปหา partner ที่เป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์ครับเราก็ไปเจอกับบริษัทฟูกที่เขาเป็น ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้มันก็เลยเป็นที่มาแล้วเราก็เลยเริ่มด้วยการที่เราเอาวัสดุของเราอะที่เราพัฒนาจากงานวิจัยเราก็ไปคุยกับเขาดูว่าเอ๊ะเขาพร้อมที่จะลองผิดลองถูกร่วมกับเราไหมจนสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นเก้าอี้กับเป็นโต๊ะที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ครับแล้วเราก็เลยเอาเข้าไปนำเสนอให้กับ Amazon พอเราทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับเราเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราเข้าใจว่าพอเวลาที่เราพูดถึง waste ครับ หลายๆคนจะรู้สึกเฮ้ยมันทำจาก waste อะมันแล้วมันจะโอเคเหรอหนึ่งคือคุณภาพสองคือเวลาเรานึกภาพเราเราจะนึกภาพกองขยะครับเวลาเราพูดถึง waste มันมันเลี่ยงไม่ได้ ไอ้นี่คือความยากมากในการที่เราจะทำยังไงให้ทุกคนอะ happy กับของของเรา รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ขยะที่ทุกคนทิ้งหรือไม่ขยะที่ทุกคนเห็นนะมันผ่านกระบวนการมันผ่านการคิดมันผ่านการ ลงมือ ในการที่จะลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะและหลายๆครั้งนะครับพอเวลาที่เราไปสื่อสาร มันเลยทำให้กำแพงในการที่เราจะได้รับการยอมรับพวกนี้มันก็จะมีกำแพงเล็กๆคนที่เขาทำเรื่องพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็น circular ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sustain นะครับเขาไม่ได้พยายามจะเอา waste มาทำให้คุณเห็นหรอกว่าเป็น waste เขาคิดเรื่องพวกนี้แล้วเขาพยายามจะลดปัญหาที่เกิดจากการใช้งานแล้ว เขาพยายามจะทำให้ทุกอย่างครับมันมีคุณภาพที่อย่างน้อยมันสามารถจะใช้งานได้เหมือนที่คุณใช้ของปกติอยู่แล้วครับในมุมของเราที่เราพัฒนาเราก็เข้าใจว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะพร้อมที่จะ จ่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ทุกคนรัก ทุกคนอยากช่วยงั้นก็ฝากไว้ว่า ช่วยกันคิดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็เริ่มจากการที่ลดขยะแล้วพอวันหนึ่งพร้อมครับเราค่อยขยับมาทำในสิ่งที่มันมากขึ้น มอครับมันมีถือกำเนิดมาจากตัวการที่เอาเยื่อกาแฟกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมฮะเราก็เลยพยายามจะ นึกว่าสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆเราอยากจะผลักดันจริงๆคืออะไร มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยมี tagline ที่เรียกว่า waste is more โดยที่ tagline ตัวนี้เรามีสองวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกคือเราอยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจว่าสิ่งที่แบรนด์นี้พยายามจะทำคือเรากำลังจะเอา waste นะครับมาเปลี่ยนให้กลายเป็นวัสดุหรือ material หรือ product ใหม่ที่ไม่ใช่ waste และอันนี้คือ purpose แรกที่เราใช้ tagline นี้ tagline ที่สองอ่ะเราอยากให้ทุกคนนะครับ เวลามี waste พอคุ้นกับแบรนด์เราแล้ว เห็นศักยภาพว่า เฮ้ย เราทำเยื่อกาแฟมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ เห็นหน้าตาเป็นแบบนี้แล้ว เราทำ หลอด มาเป็นเก้าอี้แบบนี้แล้ว มาเป็นแก้วแบบนี้แล้ว วันหนึ่งที่คุณมี waste เราอยากให้คุณนึกถึงเรา มันก็เลยเป็น tagline ที่บอกว่า waste is more ทุกครั้งที่คุณมี waste คุณนึกถึงเรา แล้วมาถามเราว่า เอ้ย สามารถพัฒนาอะไรได้ไหม ทำอะไรได้ไหม อยากให้มาคุยกัน อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะอยากให้มันเป็นเหมือนกับ community ของคนที่ทำเรื่องพวกนี้ ของคนที่คิดเรื่องพวกนี้ครับ มันก็เลยเป็นที่มาของตัว tagline ที่ว่า waste is more เราจะพยายามจะมอง waste ที่มีครับ แล้วเราจะเปลี่ยน waste ครับ ให้มันกลายไปเป็นสิ่งที่มันมีมูลค่า หรือมีคุณค่ามากขึ้น แล้วเราก็ย้ายที่มันไปซะให้กับคนที่เขาต้องการ หรือให้คนที่ที่ที่เขาเห็นคุณค่าครับ อันนี้คือแก่นของตัว business เรา